ถ้าขอพรได้หนึ่งข้อนะครับ ก็อยากจะขอพรให้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสำเร็จลุล่วงปลอดภัยกลับบ้านหาครอบครัวของเขาได้
ทุกคนครับ ถอดหมวก ยืนไว้อะไรครับ พร้อมเปิดสัญญาณไซเรนครับ เราจะยืนไว้อะไรให้สารวัตรสิวนะครับ ผู้บังคับบัญชา รักของเรา นะครับ แล้วก็ ระหว่างนี้ทุกคนเปิดไซเรนครับ
พันตำรวจตรีกล้าสมบัติพิบูลสารวัตรกองกำกับการสองกองบังคับการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีผู้ที่รับหน้าที่ต่อจากพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือสารวัตรสิวซึ่งถูกลูกน้องกำนันนกยิงเสียชีวิตเริ่มต้นงานด้วยการไว้อาลัยให้กับสารวัตรแบงค์ หลังการเสียชีวิตของสารวัตรแบงค์ส่งผลให้พันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองเพื่อรับผิดชอบความสูญเสียตำรวจทั้งสองนายย่อมสร้างความสะเทือนใจต่อผู้ใต้บังคับบัญชารวมทั้งบั่นทอนขวัญกำลังใจ
ก็คือ ก็เสียขวัญกำลังใจมากครับ แล้วก็ ไม่อยากให้เกิดเกิดเรื่องแบบเนี้ย มันมัน มันก็คือแบบไม่เคยมีในประวัติศาสตร์
เช่นเดียวกับสารวัตรกล้าที่รับหน้าที่สารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองจังหวัดนครปฐมต่อจากสารวัตรสิวสิ่งแรกที่ต้องทำคือสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา
ส่วนตัวผมแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความ ความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชานะครับ ซึ่ง อย่างที่ผมได้กล่าวไปก็คือว่าลงไปเพื่อดูแลผู้ใต้บังคับบัญชา สร้างขวัญกำลังใจนะครับ แล้วก็ ฝึกฝนเทรนให้เขาสามารถที่จะ ปรับตัว เข้ากับสภาพสังคมในปัจจุบัน แล้วก็สามารถลงไปปฏิบัติหน้าที่ บำบัดบำบัดทุกข์บำรุงสุขกับพี่น้องบนท้องถนนได้ครับ
ค่ะ
แน่นอนครับก็อย่างสถานี ตำรวจทางหลวงนครปฐมเนี่ย ดูแลพื้นที่สามจังหวัดนะครับมีกำลังพลที่อยู่ในปกครองหนึ่งร้อยยี่สิบคน ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายครับ
ค่ะ
แล้วก็ ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายกับการที่จะดูแลคนเหล่านี้ให้ ให้ ให้มีขวัญกำลังใจที่ดีแล้วก็ เราสามารถลงไปทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับแล้วก็คิดว่าทำได้ครับ
ค่ะ
ก็สำหรับตัวผมเองนะครับก็ลงไปปฏิบัติหน้าที่ต่อจากพี่สิว
ค่ะ
พันตำรวจตรีศิวกรสายบัวนะครับก็จะใช้หลักที่ทางพี่สิวเนี่ยได้ได้ทำมาตลอดก็คือการเป็นผู้บังคับบัญชาที่ถ่อมตัวเข้าถึงง่ายให้ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเข้าถึงง่ายเป็นกันเองนะครับเพื่อที่จะเอาผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆเราให้เขารู้สึกว่าเราไม่ได้ห่างกับเขา แล้วก็
อืม
ถ่ายทอดนโยบายที่ได้มาจากทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางถ่ายทอดนโยบายจากเราลงไปที่เขาให้เขารู้สึกว่าเขากับเราเนี่ยเป็นเป็นเป็นพวกเดียวกัน แล้วก็เพื่อที่จะเดินไปสู่เป้าหมายเดียวกันนะครับก็จะทำให้ให้ ให้เรามีแบบมีเป้าหมายร่วมกันเดินไปด้วยกันได้ ในส่วนตัวผมเองนะครับผมไม่ได้มีความกังวลในตรงนี้เลยเพราะว่า เราเนี่ยอยู่ในหน่วยของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ค่ะ
เรามีอีกหลายหน่วยเลยครับไม่ว่าจะเป็นกองปราบปราม หรือ หน่วยปฏิบัติการพิเศษอย่างเช่นหน่วยหน่วยหนุมาน
ค่ะ
ที่เขาพร้อมที่จะ support กรณีว่าเราจะต้องเจอกับการปราบปรามผู้มีอิทธิพลหรืออะไรทำนองนี้ครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ แล้วก่อนหน้านี้ผมก็อยู่มาที่กองปราบ เราก็มีการทำงานเกี่ยวกับการปราบปรามผู้มีอิทธิพลมาตลอด ก็มองว่าไม่ใช่เรื่องน่าหนักใจครับแล้วก็เป็นเป็นงานที่ ผมหรือแม้กระทั่งสารวัตรสิวเนี่ยก็ทำมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับ
อืม
จากนโยบายของผู้บังคับบัญชาเลยครับชัดเจน
ค่ะ
ก็คือเราต้องตรงไปตรงมา เรื่องส่วยหรือเรื่องการทุจริตในพื้นที่เนี่ยต้องไม่มีนะครับ อันไหนผิดก็คือผิด
อืม
อันไหนถูกก็คือถูก นะครับก็ จริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องยากเลยครับก็ดำเนินการทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมาครับ ถ้าขอพรได้หนึ่งข้อนะครับก็อยากจะขอพรให้ ผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่ตามท้องถนนเนี่ย ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสำเร็จลุล่วงและที่สำคัญคือปลอดภัยกลับบ้านหาครอบครัวของเขาได้
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้า มั่นคงตามซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงตามซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา